สวัสดีครับเพื่อนๆซ่อมลำโพงบลูทูธนะครับ ลูกค้าบอกว่ามันใช้งานไม่ค่อยดีแล้ว ก็เปิดลองนะครับเปิดลองมันก็ลองไม่ได้แหละที่ชาร์จไม่มี นะครับ บอกมาอย่างนี้นะครับ DC in นะครับ หมดแล้วไฟหมดแล้ว นะครับ ทีนี้ฉลากก็ไม่มี <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้ เดาไม่ได้นะครับ ต้องแกะดู ว่า DC in เนี่ยมัน in กี่โวลต์นะฮะ ปลั๊กเล็กๆเนี่ย เรามาดูกันนะครับ DC in กี่โวลต์ครับ เปิดเครื่องออกมาครับเพื่อนเห็นภายในเป็นแบบนี้นะครับ ดูแบตนี่ครับ เนี่ยนะครับวัดดูไฟตรงแบตนะครับ ตัวนี้ก็ดีหน่อยเขาสกรีนบอก 7.4 อยู่นะครับ ตรงนี้ครับ เป็นช่างแล้วมันจะอ่านตัวหนังสือกลับหลังได้นะเพื่อน ตัวหนังสือกลับหลังจะเอียงหน้าเอียงหลังอ่านออกหมด หากเป็นช่างแล้วนะพูดถึงหากยังไม่เป็นช่างมันก็ต้อง พลิกด้าน ถ้าเป็นช่างแล้วปุ๊บอ๋อ 7.4 ดูกลับหลังได้ ขนาดตัวหนังสือกลับหลังอะไรต่างๆดูได้หมด ในกรณีเป็นช่างแล้วนะพูดถึง ก็แปลกเหมือนกันนะครับหากยังไม่แน่ใจก็มิเตอร์มา วัดดูเป็น 7.4 จริงหรือเปล่านะครับ ก็วัดเข้าไปตรง นี้แต่แบตมันหนอดแล้วล่ะมันคงไม่ถึง 7.4 แล้วล่ะ เดี๋ยวจิ้มก่อน จิ้มเข้าไปนะครับตรงขั้วแบตนะครับวัดได้6วัดได้6โวลต์นะครับ ที่ได้6โวลต์นี่ก็หมายถึง แบตมันอ่อนแล้วนะครับ ทีนี้รู้แล้วนะครับว่าที่ชาร์จ9โวลต์นะครับ9โวลต์รูเล็กนะ หายากนะเจ้ารูเล็กนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอรูทั่วไป ใหญ่กว่านี้หน่อย นะครับ9โวลต์นะ ทีนี้ดำเนินการนะครับ ในส่วนนี้เอาไฟ9โวลต์ มาต่อเข้าที่ชาร์จเนี่ยครับ เพื่อที่จะดูว่าการชาร์จไฟได้หรือไม่อย่างไรด้วยนะครับ ดำเนินไป ดำเนินการต่อไฟนะครับ9โวลต์เข้าที่ชาร์จเนี่ยนะครับ มันจะได้ <laughs> ดูการชาร์จด้วยนะครับ ถ้าต่อเข้าตรงแบตเลยไม่ได้ดูการชาร์จนะครับ9โวลต์นะครับต่อเข้ามานะครับ ต่อเข้ามานะครับดำเนินการอย่างนี้ล่ะ เอามันก็เสียบยากแท้ ว่าง
โอ้ยว่าไม่เอกว่าชิมมันนี่จะซื้อเอาเยอะมาล่ำมันนี่ มากซื้อได้เลย
โอ้ ไม่ยังไม่เล่นนะครับยังไม่เล่นนะ
ซื้อเอาไปกับบ่ยั่งดอกมีแต่คนมาถามซื้อถามเอาอันน่าแปลกๆเนี่ยมากคักคนนี่
มาเล่นนะครับเล่น
แปลกๆมาก มาล่ำมันนี่มาก
เป็นที่วอลลุ่มนะ เร่งเสียงไม่ได้นะครับ อ่ะ
เดี๋ยวนี้จังสีเหลียวละเนาะ
ก็เล่นได้นะครับ เป็นที่วอลลุ่มเร่งไม่ขึ้น
บุญเชิญจัง
แล้วก็ทำการเปลี่ยนวอลลุ่มนะครับ
ฟ้าดอกของส่งของน้องผู้นั้นวง ใส่ใจจังสีเหลียวละเนาะน้องบัดข้าพาดอกของโป
อ่ะนะครับก็เห็นอาการแล้วนะครับก็คือเร่งเสียงไม่ขึ้นพวกนี้ก็รวนไปก็อาจจะเปลี่ยนหรือว่าล้างๆก็แล้วแต่ ตัวนี้ผมจะทำการเปลี่ยนแจ็คตัวนี้ใหม่นะครับ เพื่อให้ใช้กับ ปลั๊กชาร์จ 9 โวลต์ที่หาได้ทั่วไปง่ายๆหน่อยตัวนี้มันเป็นปลั๊กตัวเล็กนะครับปลั๊กแจ็คตัวเล็ก มันจะหายากหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนแจ็คตัวนี้ด้วย
ใส่ใจเลิก
นะครับอ่ะมีแค่นี้นะครับ
น้องปะอวนตายหักบ่
ดำเนินไป การค้นหา ว่าใช้ไฟเท่าไหร่ก็ต้องเปิดดูนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้บอกไว้นะครับ ทำอย่างนี้ละนะครับมีแบต 7.4 นะครับที่ชาร์จจะต้อง 9 โวลต์นะครับเพื่อน ดำเนินไปครับ ดูแลในส่วน volume ครับ หน้าตา volume เป็นแบบนี้นั่นเพื่อน volume ทั่วไปนะครับ VR ทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ 50K เนี่ยนะครับ นะครับทั่วไปนะครับดำเนินการไปเปลี่ยน volume ออกนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันนี่ก็จะเปลี่ยนแจ็คเลยเนี่ย การเปลี่ยนแจ็ค โอ้การเปลี่ยนแจ็ค มันได้ถอดแจ็คใหม่ด้วยนะครับเพื่อน เปลี่ยนแจ็คตัวนี้นะ ได้ถอดแจ็คใหม่นะครับ โอ้โบไงเว้ยได้ถอดแจ็คใหม่พร้อมพี่น้องเอ้ย นี่นะครับนะ
คนนั้นน่ะก็หลาย
แจ็คมันรูเล็กไม่ใช่อะไรหรอกนะครับเปลี่ยนแจ็คใหม่นี่เอาแจ็คใหม่ออกถึงถอดได้นะครับ มันเป็นแบบนี้นั่นเพื่อน แจ็คมันจะต้องเป็นรูแบบนี้มาตรฐานนี่หาง่ายๆหน่อยนะไอ้แบบนี้มันเล็ก นะ ไอ้ที่เขาทำเล็กมาก็ไม่ใช่ไรหรอกนะครับเขาป้องกันไม่ให้ไฟมันผิด หม้อแปลงที่มากับเขานะมันตัวแจ็คขนาดนี้นะถ้าเป็นหม้อแปลงทั่วไปแล้วไฟส่วนใหญ่มันก็จะ12 15 18ไปนู่น มันก็จะทำให้ไฟเข้าเครื่องมันเกินเมื่อไฟเกินแล้วเครื่องเขาจะพังนะครับก็เลยเป็น หม้อแปลงชาร์จเฉพาะ แล้วทีนี้พอรู้ว่า9โวลต์แล้วนะ หม้อแปลงพวกนี้แต่ก่อนนี่9โวลต์นี่มันหายากหม้อแปลง9โวลต์เนี่ยนะแต่ก่อนนี้หายากจริงๆยอมรับว่าหายากแต่เดี๋ยวนี้มันมีขายแล้วนะครับมันหาง่ายแล้วนะครับแต่ว่าหัวที่ได้มาเป็นหัวแบบนี้ขนาดนี้ ไอหัวแบบนี้ก็ยังยากอยู่ที่นี่นะ ก็เลยเปลี่ยนแจ็ค นะครับ ก็แค่นั้นแหละ ก็เสียบปลั๊กเข้าไปก็เกิดการชาร์จนั่นนะ ชาร์จดี เสียบง่ายชาร์จดี นะครับ ปุ้ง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  เปิดติด ปิดดับ ตอนปิดเพิ่นก็ยังบอกอยู่ด้วยว่าออฟอยู่ด้วย เอานะครับก็มีแค่นี้แหละ ก็ดำเนินการตามความเหมาะสมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆแจ็คหายากหาแจ็คขนาดนี้มาเพื่อที่จะขาย เครื่องชาร์จ9โวลต์ครับเพื่อน มันลึกล้ำมาก ลึกล้ำหรือล้ำลึกล้ำลึกมาก นะครับคลิปวิดีโอจบแล้วนะเพื่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้า อีหลีได้ก่อนบ่ได้เว้าเล่นเนี่ยเปลี่ยนแจ็คเพื่อสิจะขายเครื่องชาร์จจะได้ จัดไป
ฟ้าหงโปงอย่าหลงอายบัดหาเมื่อ
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ